สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะสกอร์ตอนเย็นเจอกันค่ะ บอกไม่ได้อยากน้อยใจ อ่ะ รออยู่ค่ะได้ข่าวว่าวันนี้ยอดแชร์จะเยอะมากนะจ๊ะทางไหนยังไม่ได้แชร์นะคะ อ่ะสวัสดีสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะอยู่กับวันนี้นะคะชุดชั้นใน Wacoal ลดสุดพิเศษเลยคุณลูกค้า 40% มีหลายรุ่นด้วยใครที่แอบชมอยู่เช็คเสียงให้ด้วยนะคะโอเคไหมเนาะ ไปเลยนะคุณลูกค้าไม่รอค่ะ Wacoal ลด 40% นะจ๊ะมีหลายแบบแต่ว่าวันนี้ขอโชว์เป็นบางส่วนนะคะหรือคุณลูกค้าที่สนใจรุ่นไหนยังไงลองสอบถามเข้ามาดูนะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เราเซตทีมไว้วันนี้90กว่าคนนะคะเดี๋ยวมาดูกันจะได้ยอดแชร์กี่คนเนาะ มาดูแบบแรกค่ะคุณลูกค้า 40% นะจ๊ะรุ่นนี้ 40% นะจ๊ะ มีฟองน้ำค่ะคุณลูกค้านี่ แต่ไม่มีโครงค่ะ เหลือเท่าไหร่นะพี่ ไม่มีโครงสีหวานๆกับ Wacoal ตัวนี้จ้ะขออนุญาตเช็คงานป้ายนะคะ690 บาทจ้าราคาป้ายนะคะเอ๊ะเราไม่ได้สวัสดีคุณผู้ชมเลยนะไปมาถึงก็ขายเลยนะ690 บาทวันนี้น้องลดให้ 40% เหลือ414 บาทจ้ะ414 บาทดียังไงเนาะพี่ตัวนี้ มีฟองน้ำให้ สีสวยสีหวานนะคะเก็บทรงดี มีโครงมีอะไรนะมีทรงแต่ไม่มีโครงอ่ะมีทรงแต่ไม่มีโครงนะคะเพราะฉะนั้นสวมใส่สบายแน่นอนสวัสดีคุณมาริสาการนรงค์นะคะอยู่แถวๆนี้นะคะ อ่ะใครจะรับตัวนี้คุณลูกค้าทักมาน้องมี2สีนะคะอันนี้เป็นสีขาวค่ะ อ่ะต่อมาเป็นจุดสีชมพูค่ะ414 บาทคุณลูกค้าสุดพิเศษเลยกับชุดชั้นใน Wacoal นะคะเขาจะเด่นในเรื่องของ เก็บทรงดีเนาะเก็บทรงดีมากสวมใส่สบายชุดชั้นใน Wacoal ประมาณนี้คุณลูกค้าใครอยากได้ทักมาวันนี้ลดพิเศษเลย 40% กันไปเลยค่ะมาดูรุ่นต่อไปวันนี้น้องคัดเฉพาะรุ่นพิเศษจริงๆนะรุ่นไม่พิเศษไม่ให้เข้ากล้องนะคะรุ่นถัดมาคุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นแบบว่ายังไงเนาะพี่
เป็น smart size ไซส์ M ไซส์ S M L จ้ะ
พี่มากางให้หนูสองข้างได้ไหมเป็น smart size ยังไงเนาะ smart size ดูมาอยู่ฝั่งจะได้เห็น เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะแบบนี้ไหมแบบนี้นะ
นี่ เป็น smart size นะคะมีไซส์อะไรบ้างนะคะ
S M L XL จ้ะ
S M L XL
L ใช
สิ่งที่จะได้รับจากการใส่ชุดชั้นในตัวนี้คืออะไรนะคะ
่ เก็บเนื้อด้านข้าง ไม่มีโครง
คุณลูกค้าสังเกตนะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะเป็นผ้าตาข่ายเนาะเก็บเนื้อด้านข้างได้ดีมากคุณสุภาพสตรีนะคะที่มีเนื้อด้านข้างเยอะปีกเยอะรับเป็นรุ่นนี้เลยเก็บเนื้อได้ดีรับประกันและที่สำคัญ
ใช่ ไม่มีโครงใส่สบาย
เป็นรุ่นไม่มีโครงแต่มีทรงใส่สบายแน่นอนนะจ๊ะรุ่นนี้นะจ๊ะป้ายขายอยู่ที่790
จ้ะ
บาทคุณลูกค้าเช็คได้จ้ะ790 บาทวันนี้เราลดเลย 40% เหลือ474 บาทจ้ะ474 บาทใครจะรับรุ่นนี้ ไร้โครงนะจ๊ะเก็บกระชับเนื้อด้านข้างได้อย่างดีนะคะกับราคาสุดพิเศษเลย
74
474 บาทรุ่นนี้มีกี่สีพี่ สีชมพูไปแล้วเนาะอ่ะสีเหลืองจ้ะคุณลูกค้าเลือกไซส์มาได้ เหลืองหรือขาวนะพี่กำกึ่ง
สีครีม
สีครีมนะคะ สีครีมอ่ะไปต่อจ้ะ474 บาททุกสีค่ะสีดำก็สวยคุณลูกค้า474 บาทใครจะรับทักมาค่ะ ย้ำว่าอันนี้เป็นรุ่นเก็บทรงด้านข้างนะคุณลูกค้า รับรองคุณลูกค้าที่ใส่นะคะ ใส่ชุดชั้นในตัวนี้เสื้อในตัวนี้แล้วต้องการจะใส่เสื้อรัดรูปไม่เป็นปัญหาแน่นอนน้องรับประกันสนใจยังไงทักมานะคะกับราคาสุดพิเศษวันนี้น้องลดให้ 40% เหลือ 474 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูแบบถัดไปนะคะ รุ่นนี้ก็ขายดี เขาเป็นบาร์ม้วนได้โอ้โห Wacoal คิดมาแล้วนะคุณลูกค้า เป็นบาร์ม้วนได้เวลาเราไปท่องเที่ยวแพ็คใส่กระเป๋าเดินทางบาร์บางรุ่นจะเป็นปัญหาม้วนแล้วไม่คืนรูปนะคุณลูกค้าม้วนแล้วก็ม้วนอยู่อย่างนั้นนะคะจนสลัดจะเอามาใส่ก็ยังม้วนอยู่เลยนะจ๊ะใครที่มีปัญหาไม่ชอบบาร์ที่เป็นประมาณนี้น้องแนะนำรุ่นนี้เลยจ้ะกับชุดชั้นใน Wacoal รุ่นบราม้วนได้ค่ะนี่ ม้วนได้ยังไม่พอวันนี้ลดให้อีก 40% ไปเลย ตัวนี้มี2สีนะคะมีสีฟ้ากับสีน้ำเงินเดี๋ยวเช็คราคาสักครู่นะคะ จาก 920 คุณลูกค้าตัวนี้บาร์ม้วนได้นะคะจาก Wacoal 920 วันนี้เหลือ 552 บาทจ้ะ552 บาท แบบนี้เลย บาร์ม้วนได้ Wacoal 920 ย้ำค่ะฟังดีๆคุณลูกค้า 920 วันนี้เหลือ 552 บาทใครจะรับทักมานะคุณลูกค้าของน้องยังมีจ้ะย้ำว่ารุ่นนี้ม้วนได้ก็ไม่เสียทรงนะคะเขาคืนทรงมาเหมือนเดิมเป็นบาร์ม้วนได้ อันนี้ข้างล่างเป็นยางพาราใช่ไหมพี่ข้างล่างเขาจะเป็นยางพารานะคุณลูกค้าม้วนแล้วเขาก็คืนรูปพิเศษจริงๆคุณลูกค้า 40% กันไปเลยนะคะเราลดราคาคุณภาพเรายังเท่าเดิมนะคุณลูกค้าจ่ายน้อยลงแต่ได้ของยังดีอยู่โอ้โห คุ้มกันขนาดนี้เลยคุณลูกค้า552 บาทแวะมาดูนะจ๊ะที่ลานโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เนมห้าง Taweekit Supercenter ค่ะ อ่ะสีถัดมาจาก รุ่นนี้ พิเศษขึ้นมาอีกมีฟองน้ำจากคุณลูกค้าข้างในนะ มีคอมเมนต์ไม่อ่านคอมเมนต์ให้พี่หน่อยเห็นไหม ไม่มีนะ <laughs> เสียใจอ่ะ อ่ะมาดูต่อ เป็นฟองน้ำนะคุณลูกค้ารุ่นนี้ฟองน้ำค่อนข้างหนาจ้ะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสาวหน้าอกไซส์เล็ก รับรุ่นนี้ไปพิจารณา แต่งลายข้างสวยๆลูกไม้แบบนี้เลย
โอ้โฆษณาอุจนออัน
อะไรนะลูกค้าบอกว่าอะไรนะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวมาเอา
เพราะว่าอะไรนะ
อ่ะ
เพราะว่าอะไรนะนกคูเหรอ
ว่า
เขาบอกว่าอะไร อ่ะ ต่อจ้า สวยไหมสวยไหม สวยไหมถามใจดูนะคะแต่งลูกไม้สวยๆให้แบบนี้ที่ปีกด้านข้างเก็บเนื้อได้ด้วย
หนาห่อหรืออันนี้ เนี่ยได้ที่มือ
อะไรนะคะ
ใส่ให้เขาดูหน่อย
อ๋อ ได้ค่ะ คุณลูกค้าเซลบอกใส่ให้ดูหน่อยนะจ๊ะ จะใส่กันเลยนะ อ่ะ ยังเป็นรุ่นม้วนได้แล้วก็ที่สำคัญเสริมฟองน้ำให้ด้วยคุณลูกค้าลดกันไปเลย 40% กับชุดชั้นใน Wacoal ค่ะ ตัวนี้นะจ๊ะ920 บาทคุณลูกค้าโอ้โห920 บาทวันนี้คนที่ชมน้องอยู่ไม่ต้องจ่ายเยอะขนาดนั้น920 บาทวันนี้ 40% 40% ลดให้เลย920วันนี้เหลือ552 บาทคุณลูกค้า552 บาทนะใครจะรับรุ่นนี้ สวยมาก ไม่มีโครง ม้วนได้เก็บทรงได้เป็นอย่างดีโอ้โห รับไหม 40% กันไปเลยอ้อยยุงกัดเร็วตามไม่ได้ กล้ากัดเรานะยุงนี่ตบยุงกันหน้าไลฟ์สดเลยนะ <laughs> มีใครกล้าทำอย่างนี้ไหม ยุงกัด โอ้ย อ่ะไปต่อจ้า รุ่นถัดมาขอโชว์เป็นบาตะขอหน้าค่ะนี่พิเศษยังไงคะบาตะขอหน้า ใส่ง่ายค่ะใส่ง่าย นิดแกะให้ดูหน่อยแล้วนิด อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเขาใส่ง่ายจริงไหมอย่าหน้าแตกนะ โชว์กล้องสิไม่ต้องโชว์พี่ ไหน เลยนะโชว์กล้องเนี่ยนี่ แกะง่ายจริงๆแกะง่ายจริงๆคุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยออกมาแล้วจ้ะนี่ค่ะ นี่ เป็นไง อันนี้เป็นทรงเต็มทรงนะคะเป็นทรงเต็มทรงคุณลูกค้าเป็นรุ่นตะขอหน้า ลูกค้าหลายๆคนชื่นชอบนะคะ Wacoal รุ่นนี้และที่สำคัญวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นลด 40% ไปเลยสต็อกแน่นมีไซส์จะคับไหนก็มีของนะคุณลูกค้าทักมาจากใครสนใจตัวนี้ 40% นะคะจากป้ายอยู่ที่650 บาทจ้ะ งานป้าย650 บาท650วันนี้ลดพิเศษเหลือ390 บาทจ้ะ ตัวนี้นะคะ390 บาทใครจะรับทักมานะคะกับ Wacoal รุ่นตะขอหน้าค่ะคุณลูกค้าฟองน้ำหนานะจ๊ะตัวนี้ฟองน้ำหนา เดี๋ยวให้ดูฟองน้ำนี่ ไม่มีเหล็กนะคะไม่มีโครงไม่มีเหล็กแต่มีทรงเก็บทรงดีจ้ะเดี๋ยวนี้ใส่แบบนี้กันแล้วนะคุณลูกค้าใครยังใส่ชุดชั้นในแบบมีโครงเหล็กอยู่อย่านะคุณลูกค้านะจ๊ะความสบายตัวเทียบเข้ากับรุ่นนี้ไม่ได้เลยเปลี่ยนนะคุณลูกค้าเปลี่ยนมาใส่แบบนี้ดีกว่ารับประกันสบายตัวนะจ๊ะเก็บเนื้อได้ดีนะคะแล้วก็ทรงสวยด้วยนี่ไม่มีโครงก็ทรงสวยกับชุดชั้นใน Wacoal ลด 40% อยู่ที่ลานโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เนมนะคะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ยังไงคุณลูกค้าที่สนใจกับโปรโมชั่นชุดชั้นใน Wacoal นะคะแวะมาที่ลานโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เนมของทางห้าง Taweekit Supercenter นะคะจัดรายการอยู่ตรงนี้ค่ะรีบมาก่อนของจะหมดนะคุณลูกค้าฝากไว้ด้วยสุดพิเศษเลยกับชุดชั้นใน Wacoal ค่ะ ขออนุญาตกลับมานะคะ แล้วก็ คุณลูกค้าที่ สนใจนะคะในส่วนของรองเท้าสกอร์นะจ๊ะมาเลยจ้ามาถึงห้าง Taweekit Supercenter แล้วนะคะจัดโปรโมชั่นลดสูงสุด 60% ไปเลยคุณลูกค้าที่ร้านโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เนมยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงบ่าย 3เดี๋ยวมานำเสนอในส่วนของรองเท้าสกอร์ต่อนะคะฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากห้าง Taweekit Supercenter นะคะใครอยากชอบของดีของถูกต้องติดตามช่องทางนี้เลยค่ะไลฟ์สดมีโปรอะไรเราจะแจ้งตรงนี้เป็นระยะระยะนะคะสำหรับรอบนี้ลาไปก่อนนะคุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะ